สวัสดีครับ ก็อยู่กับ ZC-DEVELOPER นะครับ วันนี้ผมจะพามาขโมยรถ งัดท้ายรถกับ ZC_CarJack นะฮะ โอเค เรามาดูกันนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องสร้างไอเทมมาก่อนนะฮะ อันแรกนี่เป็นไอเทมที่ใช้ขโมยรถเฉยๆนะครับเฮ้ย กดผิดนะฮะ กดผิดนี่แจ้งเตือนตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แต่ถ้ากดถูกเนี่ยปรับได้ว่าจะเตือนหรือไม่เตือนนะฮะ แบบแรกก็เป็นแบบขโมยรถธรรมดานะฮะ โอเค อันนี้ก็คือขโมยรถผู้เล่นไปได้เลยนะครับ โอเค แบบที่สองก็จะเป็นการงัดท้ายรถนะฮะ ขออนุญาตงัดท้ายรถก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค พอผมใช้ไอเทมงัดท้ายรถก็จะเปิดท้ายรถขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ มีไอเทมอะไรเราก็สามารถลากมาเป็นของเราได้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูแบบที่สามนะฮะ ตัวมินิเกมนี้มีแถมไปให้เลยนะฮะ แบบที่สามนะฮะ ก็จะเป็นการขับ อืม แบบที่สามนะฮะ ก็จะเป็นการขโมยแล้วก็เป็นภารกิจใหม่ได้เลยนะฮะ อันนี้ผมกดผิดนะฮะ แจ้งเตือนตำรวจรัวๆเลยนะฮะ โอเค นี่คือแบบที่สามนะฮะ จะมีให้เลือกว่าเราจะขโมยรถไปขายหรือยกเลิกก็เป็นการงัดธรรมดานะฮะ ถ้าเราขโมยรถไป
Uh, but first, want to bring you out to, to some uh, breaking news that is coming in here to our Live Now from Fox desk.
ขาย
Uh, we're now getting some visuals of this area of a police investigation
นะฮะก็จะเป็นแบบ
of a, a well-known
ออกข่าวเลยนะฮะเหมาะสำหรับสายคอนเทนต์นะฮะ ที่จะจะอัดคลิปนะฮะ ขโมยรถแล้วออกข่าว อ่า โอเค ก็จะมาดูตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมเป็นตำรวจนะฮะ ตำรวจก็จะเห็นลิฟต์แบบนี้ขึ้นมานะฮะ ว่ามีการขโมยรถนะฮะ บริเวณนี้นะฮะ ลิฟต์ก็จะติดตัวไปนะฮะ ตั้งได้ว่าจะให้อัปเดตทุกกี่วินาทีนะฮะ ส่งค่าลิฟต์ไปหาตำรวจนะฮะ แล้วก็มาถึงจุดขายรถนะฮะ ตัวนี้ตั้งได้ใน config นะฮะ กี่จุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวระบบจะสุ่มจุดขึ้นมาให้เองนะฮะ ว่าเราต้องไปขายตรงไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะฮะ วิธีจะเป็นโจรก็อย่างแรกเลยนะฮะ งัดท้ายรถก่อนนะฮะ พองัดปุ๊บ ดูของในรถ โอ้โห มีเพชรอันเดียวนะฮะ ไม่ค่อยคุ้มเลยนะฮะ งั้นก็ขออนุญาตเอารถไปขายด้วยเลยละกันนะฮะ งัดประตูได้เลยนะฮะ ตัวมินิเกมตัวนี้ปรับช้าปรับเร็วปรับรอบได้นะฮะ มีแถมไปให้นะฮะ
Uh, but first, want to bring you out to, to some uh, breaking news that is coming in here to our Live Now from Fox desk.
ขโมย รถไปขายแล้วกันนะ ใส่ของหรือเปล่าเนี่ย
Uh, we're now getting some visuals of this area of a police investigation
ก็ไปเลือกตั้งจุดกันเองได้เลยนะฮะ ว่าจะขาย ตรงไหนขายนอกเมือง
of a, a well-known
ขายตลาดบน ขายท่าเรือสุ่มจุดได้นะฮะ ตั้งเยอะๆได้นะฮะ โอเค อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตั้งจุดเอาไว้นะฮะ ก็ตั้งไว้อันเดียว ก็จะล็อกกลับมาที่ จี พี เอส ก็จะเนี่ยฮะ ชี้เส้นทางมาที่จุดที่จะขายนะฮะ เราก็เข้าไปเลย แล้วก็ขายรถนะฮะ แนะนำให้เวลาขโมยรถเนี่ยมากับเพื่อนนะฮะ เพราะว่าเราขายเสร็จเนี่ยเราไม่มีรถกลับนะฮะ แล้วก็การขายรถเนี่ย ทำได้แค่ ครั้งละหนึ่งคันนะฮะ
Uh, but first, want to bring you out to, to some uh, breaking news that is coming in here to our live now from Fox desk.
เดี๋ยวตำรวจจะไล่ไม่ทัน นะฮะ ก็คือถ้ามีคนอื่นกำลัง
Uh, we're now getting some visuals of this area of a police investigation
ทำ ภารกิจส่งรถแดง อยู่เนี่ย เสียงดังไปนิดนะฮะ
of a, a well-known.
อ่าก็คือถ้ามีคนอื่นกำลังส่งรถแดงอยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะฮะติดคูลดาวน์นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคก็คือทำได้ครั้งละหนึ่งคันนะฮะกันแบบว่าคนขโมยรถกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็ต้องพาเพื่อนมาช่วยป้องกันเราคันหนึ่งเนาะแล้วก็รับเรากลับพอเราขายเสร็จนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับกับ ZC-DEVELOPER ขอบคุณครับ